สวัสดีคุณผู้ชมแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกท่านครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกหรือ VNL สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นที่ประเทศตุรกีนะครับสำหรับการแข่งขัน ในวันนี้วันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับทีมสาวไทยนะครับจะพบกับแคนาดาซึ่งทีมสาวไทยนะครับอยู่ที่อันดับที่สิบห้าของโลกส่วนแคนาดาอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ของโลกก็ถือได้ว่าสูสีกันสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับในนัดแรกที่ผ่านมาทีมสาวไทยนะครับก็ได้พ่ายให้กับอิตาลีด้วยสกอร์สองต่อสามเซตนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าสู้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันแพ้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับก็ถือว่าเกือบชนะแล้วนะครับในเซตที่สี่นะครับทีนี้นะครับสำหรับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ที่แพ้ให้กับอิตาลี ด้วยสกอร์สองต่อสามเซตก็คือยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อสามสิบและสิบเอ็ด ต่อสิบห้า นี่คือแมตช์แรกนะครับของวอลเลย์บอลสาวไทย สำหรับโค้ชของอิตาลีเองเนี่ยนะครับ ก็ออกมาพูดถึงทีมสาวไทยนะครับที่ผ่านมาที่ได้เจอกันเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าไม่มีอ้อมค้อมโค้ชอิตาลีพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยนะครับต้องปาดเหงื่อกว่าจะชนะได้หลังจบเกมนะครับโค้ชอิตาลีเนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดใจ ดาวิเด มาซันติหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอิตาลีกล่าวว่าเรามีโอกาสสำคัญบางอย่างในระหว่างแมตช์แต่เราก็พลาดไปผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ยากเพราะการเจอกับทีมไทยนั้นไม่เคยง่ายเลยแต่ด้วยความมุ่งมั่นของเราทำให้เราผ่านไปได้ด้วยดีวันนี้เราเห็นข้อผิดพลาดมากมายเราต้องฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและเพิ่มสิ่งใหม่ๆในทุกวันเพื่อสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้สำเร็จ ก็ยอมรับนะครับว่าพบกับทีมชาติไทยนั้นค่อนข้างที่จะยากนะครับกว่าจะเอาชนะได้เนี่ยก็ปาดเหงื่อกันนะครับก็ฟัดกันไปถึงห้าเซตนะครับแล้วแต้มเนี่ยคู่คี่สูสีกันมากครับอันนี้เป็นการเปิดใจของโค้ชชาวอิตาลีนะครับที่เอาชนะทีมชาติไทยไปด้วย สามต่อสอง เซตนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกหรือ VNL สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งในวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยก็พบกับแคนาดานะครับโดยถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับเพื่อส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับ สาวไทยนะครับ เข้าถึงรอบลึกๆจนถึงรอบชิงคว้าแชมป์ให้ได้นะครับสำหรับสถิติหลังจบเกมแรกที่ผ่านมานะครับของ ทีมสาวไทยเนี่ยนะครับ ปิยนุชรั้งอันดับหนึ่งนะครับได้ตำแหน่งรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมโดยที่ กัปตันแป้นปิยนุชแป้นน้อยอันดับหนึ่งทำได้สิบคะแนนแต้มเสียหนึ่งคะแนนค่าเฉลี่ยต่อเกม สี่สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลไทยเป็นห่วงก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของเพียวและบีมนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ย ในช่วงที่แข่งกับอิตาลีนะครับก็มีการเป็นตะคริว แล้วก็ต้องออกนะครับต้องเปลี่ยนตัวออกแต่ว่าทางด้านคุณสอนสวรรค์ผู้วิจิตรเนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์เฟซแล้วนะครับก็ยืนยันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่าน้องบอกเป็นตะคริวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตะคริวก็น่าจะเกิดจากอากาศเย็นด้วยแล้วก็ฝนตกนะครับจึงทำให้เป็นตะคริวก็มีลุ้นนะครับว่าในแมตช์วันนี้เนี่ยนะครับทางเพียวแล้วก็บีมเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะลงแข่งขันในแมตช์นี้นะครับที่พบกับแคนาดาได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมแฟนวอลเลย์บอลไทยครับวันนี้เรามาเชียร์กันวันนี้หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกทีมชาติไทยเจอกับแคนาดาในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามนะครับซึ่งเวลาโดยประมาณที่เริ่มแข่งเนี่ยนะครับก็คือ สิบแปดนาฬิกานะครับก็มาลุ้นกันนะครับถ่ายทอดสดที่ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจแล้วก็มาลุ้นกันในวันนี้ให้สาวไทยเอาชนะแคนาดาให้ได้เพื่อที่จะก้าวสู่รอบที่ลึกขึ้นแล้วก็ ก้าวสู่รอบชิงแล้วก็ได้แชมป์กันต่อไปครับ